จะตัดนี้ สุ่มกันนะคะเราจะได้เป็นตัวไหนเรา ต่อไปนะคะเป็นข้าวญี่ปุ่น อาเซลสวัสดีค่ะช่องพวกเราPingPingClub วันนี้เราจะมารีวิวกล่องสุ่ม แบบเป็นกล่องสุ่มของใช้ดาบพิฆาตอสูรที่เราจะมาวางในโต๊ะนี้นะคะทุกคนเรียกว่าไม่ใช่โต๊ะหรอก ไอตัวพวกนี้แล้วก็ ไม่เอามาใหม่อะไรเลยนะคะ ก็มีแบบสองแบบนะคะเป็นแบบ ชาบูนะคะแล้วก็กินน้ำชาตามบ่ายนะคะ เราขอเคลียร์ไอ้เจ้าโต๊ะนี้ออกก่อนแป๊บนึงนะคะจะมีประมาณนี้นะคะทุกคน เราต้องสุ่มกันนะคะเราจะได้เป็นตัวไหนเราจะเริ่มกับเซตน้ำชายามบ่ายก่อนนะคะ เซตนี้นะคะเซตที่5 Picnic and Rice Box อันนี้ คืออ้าวเห็นปะเนี่ยอย่างนี้แหละเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ก็จะไปเป็น ข้าวไข่กุ้งนะแล้วก็เป็นเหมือนขวดนม อ๋อใช่มันมีขวดนมเอ้ยมันเกลือแล้วก็วาซาบิแล้วก็ มันจะเป็นแบบเหมือนตะเกียงอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นน้ำซุป ไม่รู้อ่ะ บอกเลยจะตัดนี้ นี่เราก็ใส่ เข้าไปอย่างนี้ นี่เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะทุกคนเราไม่รู้จักอะไอ้ขนมญี่ปุ่นพวกนี้เราคือเราแบบ เราทำไม่ได้เราไม่รู้จัก เส้นหมี่กรอบหรืออะไรเนี่ย เฮ้ย อ๋อนี่เป็นอย่างนี้กรอบมีนี่ข้างในน่าจะน่าดูอะเจ๋งเจ๋งเจ๋งเอ้ยเจ๋งโอเค ต่อไปนะคะเป็นข้าวญี่ปุ่น เกลือโอ้ยพริกเกลือหรืออะไร พริกเกลือทุกคน นี่เป็นข้าวปั้นนะคะ ข้าวปั้นนะทุกคน ให้ดูก่อนว่ามีอะไรปะ มีจาน วาซาบิ อย่างเล็ก ข้าวปั้น2อันนะคะแค่นี้แหละค่ะเซตแรกผ่านไปด้วยดี ก็ เป็นเซตที่คลุกคิ้วกับอาหารเหมือนกันนะคะต่อไปจะลองชาบูบ้างชาบู จะเป็นไรอ่ะ โอ้ยคิดว่าตกใจคิดว่าเซตเซรามูน เซตหมี่เกี๊ยวเหรอ ชิง ออกมาออกมาออกมาชาวประชาชีทั้งท่าน โอ้และกระจิตลิศบอกจริงนะพูดจริง มีบุหรี่ด้วยอะทุกคน เด็กไม่ควรดูนะ เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีห้ามดู คือมันมีทั้งไฟแช็กมีทั้งบุหรี่อะ อะไรของเขาวะ ให้ดูเซตบุหรี่ก่อนนี้เป็น เซตของบุหรี่นะคะ เฮ้ยมันไม่ใช่บุหรี่มันคือขนมแท่งอะ แบบขนมแท่งโซอะน่ากิน มันคือขนม อะไรสักอย่างป๊อกกี้ คน ป๊อกกี้แบบ white choc ใช่ white chocolate นี้เป็นนะคะเอาไว้จุดเทียนหอมๆจานวางขนม ที่เราบอกไปอะขนมแท่งๆอะ แล้วก็ตะเกียบอีก2อัน ตะเกียบ2อันแล้วก็ ดีเจอะแผ่นดีเจ โอ้ยตากล้องช่วยซูมมาให้หน่อยได้ไหม ต่อไป ปลากระป๋อง กระป๋องกระป๋องกระป๋อง ทุกคนนี่คือปลากระป๋องของเรา นี่ ถาดวาง มีขนมไอติม แบบไอติมอะไรสักอย่างนี่แหละ สีเขียวๆอย่างสุดท้ายถ้วยน้ำชาแล้วก็ กีบชาอาจจะไม่เห็นเลยทุกคน เอาแกะของต่อไปอีก2อย่างนะ แง่เสียใจไม่ได้ทีวีแล้วไม่มีสิทธิ์ได้ทีวีแล้วนะคะ ได้เซ็ตหม้อชาบู ได้เซ็ตหม้อชาบูนะคะ จ้าจ้าจ้า จ้าจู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  จานแล้วก็รีโมททีวี เอามาทำไม ไม่ได้จะดูทีวีแล้วมันก็ดูไม่ได้ด้วย พูดจริงนะ ก็นี่อะไรเนี่ยช็อกโกแลต ไม่ใช่หรอ น้ำของเนี่ย ไม่รู้จักอะคือขนมญี่ปุ่นคือเราแบบ แย่มากคือเราไม่รู้จักอะไรเลย อย่างแรกนะคะที่เราได้มานะคะก็คือ นี่ค่ะเตา หม้อเตาโอ้ยอะไรตก ต่อไป is ไม่มีทีวีแต่พกรีโมททีวีไว้ทำเพื่อรีโมททีวี นี่ตะเกียบสีชมพูแล้วก็สีแดง จาน หม้อหุงข้าวแล้วก็มีของข้างในนะคะ เนี่ยแบบให้เราใส่เข้าไปเองนะคะอันนี้ก็จบไปอีกหนึ่งเซตแล้วนะคะ เซตสุดท้ายเราจะได้อะไร อะไร ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ ถ้าเซตปิ๊กๆเลยอยากได้หม้อหุงข้าวอยากว่าโอ้ย แค่อย่างเดียวคือ ขอแค่อย่างเดียวก็คือขออย่าให้ซ้ำ ไม่ได้มองนะคะยังไม่ได้มองยังไม่ได้มองเลย โอ้เซ็ตหมูพิกกี้อ่ะ คือจบสิ้นแล้วนะคะจบหวังหมดหวังแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบายจะเพ อยากจะร้องไห้ จบกันไปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้เป็นเซต ยาฆ่าแมลง เปล่านะ อย่างแรกต้นไม้ ฟางข้าวเปล่าช็อกโกแลตแหละ น้องหมูอุดอุด จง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  กระไกรนี่มัน จุบได้แล้วก็ นี่ที่ไว้เข้ามาแรงนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดของกันเลยอย่างแรกเราต้องเอาตุ๊กตาออกก่อน เราต้องมาลองจัดมันกันเลยนะคะอย่างแรกต้องวาง ไม่มีโต๊ะกินข้าวนะคะทุกคน กินข้าวยังไงดี เราใช้เป็นมู ชาชูวางแล้วกัน มันผู้ชายใช้ ชอบไปขโมย ROE กินน่ะไม่รู้ทำไมอ่ะ บอกเลยนะ ROE เป็นคนดีมาก เพราะก็ถูก โดนขโมย อาจจะต้องย้ายที่มานิดนึงนะคะ ความสะดวกสบายของท่านผู้ชมทุกท่าน มีเกี๊ยวนะเต็มเลย Session อันนะคะ มันจะมีตะเกียบมาให้ <coughs> ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ตัวระวังตัวละครเลยด้วย คานาโอะ กับพี่ทันจิโร่จะกินอะไรกันคะทันจิโร่ อินสเกะมากัน จ้า คน ไม่ชอบ ถ้า แฟนจะกินผมก็กินครับ อย่างเท่ โอบานาย โอไดบอกจะร้องไห้ไม่มีมิสเตอรี่ พวกเราไปคุยกันฝั่งนู้นด้วยเออใช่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 นี่พวกโอบานายมันจะมากินอะไรกันก็ไม่รู้ นี่เพื่อนมันน้องชาย มาเริ่มเล่นละครกันเลย ทุกคนเห็นไหมเนี่ย รู้ไหมพิงพิงเขาซื้อนี่มาใหม่น่ากินสุดไปเลย จริงดิ เออจริงสิ พวกเรามากินกันดีกว่าเออ ฉันขอ ปลาหมึกละกัน ไม่กินเหรอพี่ ได้อะไรนะ ชิโน่บอกว่าพี่กิวป้อนผมหน่อยป้อนหนูหน่อยได้ไหมคะ คิวต้องบอกโอเคอยู่แล้ว คิวชอบหนุ่ม เอ้ยคิวชอบสาว ได้สิจ้า อร่อย ฉันเหรอฉันต้องกิน ดีแน่นอนเหรอ พวกเราไปจิบชากันนะ ใช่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 ดีดี ป้อนเขาหน่อยได้ป่าวทันจิโร่ได้ดิ มาตาอร่อย อร่อยป่ะทุกคน อร่อยมากเลย กลุ่มนี้บอกว่า มากินกันเถอะกินคนละคำยิงฉุบค่อยได้ก่อน สรุปโอบันไดได้ก่อนแล้วค่อย นะ คนคะ ไม่มีใครไปซ่อนในตู้แล้วนะคะบอกว่า นี่ยังมีนี่อีกนะหมูโซบะโอ้โห อิโนสุเกะบอก อร่อยแน่นอน นี่มิส คานาโอะแอบไปขโมยมา ก็จบกันไปแล้วนะคะกับนี่ค่ะเซตดาบพิฆาตอสูรที่เป็นแบบกล่องสุ่มนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งบ๊ายบาย